รายการปุ่ม
สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาปรับค่าความเร็วของ Metronome นะครับผม
One UI Home สภาพ
วันนี้ผมจะมาปรับความเร็วของ Metronome นะครับผมคนตาบอดก็ทำได้นะครับผม
F
ผมไปหาเคล็ดลับมาแล้วนะครับผม
หน้าที่2จาก2 HiQ 1การแจ้งเตือนกูจีโบคาลักเฟซบุ๊กอีคาเมนโครมตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม นาฬิกาวิทสมุดเสียง AP เครอาดิโอละแบนลา
เข้าไปใน BandLab นะครับผม BandLab นะครับผม
7ตัวเลือกด่วนสำหรับ
แตะค้าง หรือว่าจะเข้าไปในแอปโดยตรงก็ได้แต่ผมชอบแตะค้างไปที่
BandLab ข้อมูลแอป New Project Poster Picture Metronome Metronome ปุ่ม
Metronome แตะเข้าไป
BandLab ปุ่ม Metronome Start ปุ่ม
เดี๋ยวเราผมตั้งค่าไว้เท่าไหร่
ปุ่ม Metronome Sound ปุ่ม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 4ปุ่ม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 50ทับ
อ๋อตอนนี้ผมตั้งไว้ที่50นะครับผมลองเล่นดูจะ
Start ปุ่ม
ช้าประมาณนี้ผมจะลองตั้ง60ดูครับผม
ทับ5ปุ่ม50
กดค้าง
แสดงแป้นพิมพ์กำลังแสดง
แสดงแป้นพิมพ์ขึ้นมา พิมพ์50หรือพิมพ์60
กำลังแก้ไขกำลังแก้ไข5จุดเริ่มต้นของช่อง6จุลภาคลบถอยหลัง6 6
เราลองตั้งดู 60
BandLab กับคลีเซต close ปุ่มเซตปุ่มปิดอยู่
ไม่ได้เหรอ
คลีกำลังแก้ไข Set the tempo between 40 and 240 BPM กำลังแก้ไข650ช่องแก้ไข
อ๋อ
5แป้นพิมพ์3สั่งลบ5แล้วกำลังแก้ไข60คลิกเซตปุ่ม
เดี๋ยวลองดู
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว BandLab 60ทับสตาร์ทปุ่ม
งั้นถ้า60มันก็จะเร็วประมาณนี้นี่เราคือ60ผมจะลองเซตค่าต่อไปดู
ทับ60ปุ่ม
กดค้าง
แสดงแป้นพิมพ์ Set the tempo กำลังแก้ไข6จุดเริ่มต้นของช่อง6เรียกถอยหลังลบ6แล้ว4 1 8 7 7กำลังแก้เซตปุ่ม close ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วแบบ
อันนี้คือ 70% นะผม70ตึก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 เขาก็จะประมาณนี้
ปุ่ม70
กดค้าง
แสดงแป้นพิมพ์กำลังแสดงกำ Set the กำ
คุณตั้งค่า 80 ให้ดู
7จุดเริ่มต้นของช่อง 7เรียกถอยหลัง ถอย 5ถอยหลัง -7แล้ว 3 5 8 8 แบนเซตปุ่ม close เซตปุ่ม
ลองเซตดู
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
ก็จะประมาณนี้นะผม
80แสดงแป้นพิมพ์กำลังแสดงกำเซตกำลังแก้ไข 80
อยากรู้ไหมค่าเริ่มต้นเขาคืออะไร
8จุดเริ่มต้นของช่อง 8แป้นพิมพ์3สร้าง-8แล้ว 2 2 Set the tempo กำลังแก้ไข 20 ช่องแก้ไข 2จุดเริ่ม 1 BandLab แป้นพิมพ์3สร้าง 2 5 4 1 1 1 Set the tempo กำลังแก้ไข 120
นี่นะผมค่าเริ่มต้นเขาคือ120ฟังดู
คลิก Set close ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
อันนี้คือ120ถ้า200ล่ะ
120แสดงแป้นพิมพ์กำลัง Set the tempo กำลังแก้ข้อความที่เลือก1แป้นพิมพ์3สร้าง 6 5 2 2แทน 5 5 8 0 0 Set the tempo กำ เซตปุ่มปิดอยู่ เรียกแป้นพิมพ์ถอย Set the tempo between Set the tempo between 40 240 BPM
อ๋อเขาให้แค่240
ถอยแป้นพิมพ์3สร้าง-0 -5แล้ว 1 4 4 6 8 0 9 0 0 เซตกำเซตปุ่มเซตซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว BandLab 2
อันนี้แค่240นะผม เร็วมาก
Start ปุ่ม
นี่นะผมคือเซตค่า Metronome นะผมผมจะไปตั้งค่าให้เริ่มต้นให้เขาดีกว่า
240
ตั้งที่120กดค้าง
แสดงแป้นพิมพ์กำลังแสดง Set the tempo กำลังแก้ไข 200ข้อความที่เลือก 2 1 1 2 2 8 8 0 0แบนกำลังแก้ไขคลีปุ่มเซตปุ่มซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว One UI Home คน
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับการเซตค่า Metronome นะผม คลิปหน้าพบกับน้องไท้ได้ใหม่สวัสดีครับ
คาลาซี่สโตคาจีกูไฮคิวรายการไฮคิว MP3 หยุด